ครับมันสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Melon Sandbox ซึ่ง อ่ะ โอเค ผมขอปิดการสัมผัสจะได้ เห็น ให้มันไม่แหลก เนาะ ว้ามีเสียงกระดิ่งแล้วเนี่ย ค่อยยังชั่วเลย เราอยู่กันในเกม Action O เวียวเวียวเวียว สวัสดีชุดก่อไม่ได้เจอกันนานเลยเอาโปรแกรมอัดไว้ตรงนี้ละกัน ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ มาดูดีกว่าว่าเหลือกี่ตรงนี้อะไรโอเคไป เค้ก นี่เค้ก มาแล้ว นี่เนี่ย เสร็จแล้ว เอาออกเอาเข้า โดนที ผมไม่รู้นะว่าผมเอา achievement อะไรบ้าง achievement เนี่ย achievement น่ะผมได้มาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกัน achievement อะไรทำไว้บ้างแต่จะมี achievement หนึ่งที่ผมสอนทำไม่ได้ขอเปิดการสัมผัสก่อน นี่ คือ achievement นี้ครับ นี่ Follow to the start ซึ่ง ขั้นตอนมันเยอะมากๆผมจะต้องเอาของคนอื่นมาดูอ่ะ คือ แบบ ขั้นตอนเยอะมากๆตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สองร้อยสามสิบสี่ แต่ผมเลือกจะใช้แพ็คฟรี ก็กดยังไงผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ช่างมันเถอะ เราไปเอาของเสียเงินก็ได้ D เล็ก ไม่ใช่ T เล็ก D เล็ก What the แมว ไอหุ่นนี่เรามีแล้ว ตอนก็เกมเรามีแล้วนี่ทำอ๋อที่เรามีสามเหลี่ยม
อะไรของมัน อะไร
อ้าวดูเหมือนเราเจอแบล็ค
ฮะ
แต
ออก่แล้ว
ผม อ๋ออันนี้ของอันนั้นนะครับ ตอนนั้นไงที่ทำคลิปสปังกี้
เข้าไปทำไมอีกล่ะ
แต่เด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 ตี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  เอาไว้แหบเดี๋ยวทำไมเนี่ย สวัสดีมิสเตอร์ซัน ไม่ได้เจอกันนานเพราะฉันไม่ได้ใช้แก่ อันนี้ขอทรมานแกหน่อย บายบาย ทีนี้ก็ไปคุยกับรากมะม่วง โอเคผมขอ ผมจะไม่ใช้เครื่องดนตรีพวกนี้แน่เพราะว่า ผมใช้ไม่เป็น เรามาสร้างอันนี้ดีกว่า ผมช่อง save ผมผม save ไว้ไหนอ่ะ อ่านี่อัน save ที่ผม save ไว้ อุ้ย อันนี้สัตว์ประหลาดที่ผมทำไว้สัตว์ประหลาดเราไม่ใช้ดังนั้นเราลบทิ้ง bye bye วันนี้เราจะมาโฟกัสที่หุ่นยนต์นี่ เอาเส้นเหล็กออกก่อน นี่หุ่นยนต์นี่ผมเผลอทำมันพังผมก็เลยซ่อมมันขึ้นมา แล้วก็ save มันเอาไว้เป็นความภาคภูมิใจ ส่วนรถเนี่ยเหรอสตาร์ทยังไงสตาร์ทตรงนี้
ไอ้ไอ้ไอ้เจ๊กไอ้จิ๊กมันกำลังเก็บห้องจะขึ้นไปทำไม
ชนมันเล ย
มันเก็บห้องเลยอยู่จะขึ้นไปทำไม
ช้ามาก ส่วนก๊อปปี้ผมอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าสร้างเอาไว้ใหญ่มาก ต้องหยุดเวลาแล้วค่อยๆเอาออกนี่ก๊อปปี้ นี่อย่างเท่านี้ ตอนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หุ่นเนี่ยผมเอาไว้ใช้แทนคน เวลาทำคลิปคลิปจะได้ไม่ติดเหลือง ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้จะเป็นสนามบาสเกตบอลกับสนามบอลชูดลงห่วง ไม่ลงอีก ซึ่งปกติตรงนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอืม ทำไปเล่นๆเฉยๆ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าตึกนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวอยู่ชั้นบนสุด มีวิทยุ แล้วก็เปิดไฟ I am my sunshine เดี๋ยวผมจะแบบเป็นตอนกลางคืน เย็ด ก็จะสว่างประมาณนี้ครับ ผมไม่ค่อยชอบฉากหลังอันนี้เลย กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยแหละ เดี๋ยว ถ้ากลับไปเป็นค่าเริ่มต้นแล้ว ก็แสดงว่า แสบตาแสบตาไปเอาอันอื่นไปไปเอาอันอื่นเอาอันอื่นอันอื่นอันอื่นอ่าอันนี้ โอเคโอเคโอเคกลับกลางคืนกลางคืน โอ้ยตาจะแตก ไฟด้วยนี่เนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็จะมองไม่เห็นอะไรแล้วซึ่ง ไฟก็จะจางๆหน่อยโปรแกรมอาจจะไปไหนนี่ไปนี่ เดี๋ยวผมจะพาตัวละครเมลอนออกมาซึ่งเกมก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ ผมจะปิด เปิดไว้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะพาทัวร์บ้านนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะคอมนะครับ เงี้ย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  โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นถังดับเพลิง โอ้โห รำคาญเสียงเฮลิคอปเตอร์มากเลยเวลาเปิดโต๊ะคอมเนี่ย โอเคครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บตุ๊กตา มีบ็อกซี่บูอยู่ตัวหนึ่ง ตอน chapter สามแต่ตอนนี้เรามี chapter สี่แล้ว chapter ห้าก็จะมาแล้ว Safe Haven chapter สี่ ผมจะเปิดประตูตรงนี้แล้วตุ๊กตาก็จะไหลออกมา และ
พัดลงมาอีกละ ข้างล่างก็มีแล้วเอาอีก
ผมจะเอาระเบิดยัดอ่อโฆษณาจะมาขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ซะที่ไหนล่ะ ข้ามโฆษณาแบบดิจิตอล
อ่ะขึ้นไปหานึกไปมาหาเจอ
คร
ขึ้นไปหาหาไม่เจอเลย
ับ นี่แหละข้ามโฆษณาแบบดิจิตอล ผมจะยัดระเบิด ซี โฟ เข้าไปในนี้ บ๊ายบายนะห้องตุ๊กตา โถ่ยไม่มันเลย อ่าบ้านไม้บ้านไม้ลืมไปว่ามันเป็นไม้มันจะแหลก แต่ตอนนี้ก็มืดมากผมมองอะไรไม่เห็นเลยสว่าง เรียบร้อย โอเควันนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง มันมีเมลอน ผมเอาเมลอนใส่ตัว
ยังไม่อาบน้ำเหรอเนี่ย
มาจะพูดทำไมล่ะป้าคลิปอยู่
เหรอ
ผมให้เมลอนตัวนี้
ใส่อยู่กับตานี่ว่าแว่นตาแว่นตา
ต่อยเมลอนตัวนู้น
ฮะ ใส่อยู่กับตานี่ไง
คลิปนี้ได้ติดเหลืองแน่ ผมเริ่มกดไอดูโอลิงโกสวัสดีดูโอเนี่ยเป็นไงบ้าง ผมอยากเห็นกระดูกดูโอ นี่เนี่ย โหยกระดูกมีอยู่แค่นี้เอง โยนทิ้งไปเลย จัดอันดับตัวละครที่เตี้ยกว่าตัวละครเมลอน อันดับที่หนึ่ง ดูโอลิงโก อันดับที่สอง หาก่อน แครกเกอร์ เดี๋ยวแครกเกอร์เตี้ยกว่าดูโอลิงโกหรือเปล่า ไม่ประสุกเท่ากัน อันดับที่สาม อ่าไอตัวนี้ต้องเป็นอันดับหนึ่ง หูมันยาว อันดับที่สี่ อันดับที่ห้า นี่ ไม่ ป้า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 แฟนนายไปอยู่ข้างหน้า ส่วนไอตัวนี้อยู่ข้างหลัง
เจอหมดแล้วอ่ะ เจอหมดแล้ว
อันดับที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก กาโนด เออแครกเกอร์กับกาโนดเป็นเพื่อนกันนี่นะ แต่ผมไม่มีแครกเกอร์ที่เป็นตัวคนอ่ะ อันดับต่อไป
เล่นแต่เกมอ่ะเปาอ่ะ ทำอย่างอื่น
อันดับต่อไป อันดับต่อไป อันดับต่อไป
อ้อ เปา
ตัวนี้ไม่นับนะ ผมแค่เอามาเล่น ผมว่าน่าจะหมดแล้ว โอ้สามตัวนี้ยังรอด ผมจะจำลองวิธีกะ ผมจะจำลองเครื่องบินตกหน่อย เกมอาจจะแหลกแน่ๆ เกมมันต้องแหลกแน่ๆ โอเค ตอนนี้เกมค้างไปแล้ว ลบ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  ผมจะไปด่าน เอ ซี ดี
ไปอาบน้ำแปรงฟันไปเรียก
โอเค ขอปิดคลิปก่อน